สวัสดีครับ มาถึงโจทย์ที่เด็กๆชอบทำผิดกันนะครับบ่อยๆนะครับเขาบอกว่ามีไม้ยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ต้องการตัด หก ท่อนเท่าๆกันจะตัดกี่ครั้งนะครับ เด็กทำผิดครับ เด็กทำยังไงรู้ไหมครับ เด็กเห็นบอกว่าอ่าตัดเท่าๆกันนะฮะ หก ท่อนเท่าๆกัน เด็กๆเอา ยี่สิบสี่ หาร หก นะครับ ได้ สี่ ตอบ สี่ ครั้งนะครับ ตอบ สี่ ครั้ง ถามว่านี้ถูกหรือผิด ผิดครับทำไมครับ การทำโจทย์แบบนี้มันต้องนึกภาพก่อนนะครับ เพราะว่าเด็กๆไม่ยอมนึกภาพกันครับนะมันต้องนึกภาพตามความเป็นจริงนะฮะ จริงๆการทำโจทย์ทุกอย่างนะครับต้องนึกภาพหมดนะ หรือแก้แก้ปัญหาทุกอย่างมันต้องเป็นเป็นภาพหมดนะครับ ไม้ยาว ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ตัดหกตัดหกท่อนนะฮะ หกท่อนนี่มันก็จะประมาณนี้นะฮะเด็กๆ เท่าๆกันนะครับ นี่หกท่อนเท่าๆกันนะครับ คือมันต้องนึกภาพก่อนนะครับ นะนะเออถามว่าตัดกี่ครั้งนะฮะ เรามานึกดูนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ต้องตอบห้าครั้งครับ เห็นไหมครับนะจริงๆแล้วก็คือเราเอายี่สิบสี่หารหกเนี่ยมันถูกแล้วนะครับยี่สิบสี่หารหกเนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือสี่นะฮะ ก็คือสี่เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนครั้งที่ตัดนะมันคือความยาวของแต่ละท่อนนะครับนะฮะความยาวของแต่ละท่อนสี่นะฮะอ่าโอเคนะฮะ เพราะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยนะครับสี่เนี่ยมันเป็นความยาวของแต่ละท่อน แต่ถามว่าจำนวนครั้งกี่ครั้งนะครับ วิธีคิดมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยครับ วิธีคิดก็คือว่าต้องการหกท่อนใช่ไหมเวลาตัดเนี่ยไอ้จำนวนครั้งของการตัดมันจะน้อยกว่าท่อนอยู่หนึ่งก็คือต้องเอาหกลบหนึ่งนะครับ เท่ากับห้าเห็นไหมครับ ตัวนี้คือวิธีคิดประโยคสัญลักษณ์ครับ นี่ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องคือนี้ฮะอ่าโอเคนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ